เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ชื่นชอบซีรีส์ Biohazard และ Resident Evil ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไวรัสตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นต้นกำเนิดของเรื่อง Biohazard หรือ Resident Evil นี่เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความสงสัยนะครับ ว่าทำไมบางครั้งก็เรียก Biohazard บางครั้งก็เรียก Resident Evil เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีหลังแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆตอนนี้ก็คือว่า Biohazard เนี่ยเป็นชื่อของเกมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถูกเรียกในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็พอเวลาออกมาเป็นทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นชื่อ Resident Evil มันก็มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เรียกว่า Biohazard ไม่ได้นะครับ เหตุผลจะเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวคงต้องติดตามรับชมกันทีหลังนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประวัติของ Progenitor Virus ก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่ทีมวิจัยอัมเบร่าได้ไปพบเจอกับดอกไม้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นดอกไม้นี้ที่ Resident Evil ห้า นะครับ โดยชื่อดอกไม้นั้นชื่อว่า Stairway to the Sun เรามาย้อนดูประวัติของดอกไม้ Stairway to the Sun กันนะครับ โดยดอกไม้เนี่ยนะครับจะพบได้ที่แอฟริกาใต้ ในอดีตนั้นมีชนเผ่าที่ชื่อว่านิปายาหรือว่าชนเผ่าคนป่าที่เราเจอในภาค ห้า นั่นแหละครับ ที่มาโจมตีคริสและเชวานะครับ โดยชนเผ่านิปายาเนี่ยเขาจะมีการคัดเลือกหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าชนเผ่าครับ โดยการให้กินดอกไม้นี้ครับ โดยผู้ที่กินดอกไม้หากรอดชีวิตจะได้เป็นหัวหน้าเผ่า แต่หากกินแล้วตายก็จะถือว่าตายเลยครับ ซึ่งผู้ที่กินไปแล้วมีชีวิตรอดเนี่ย จะทำให้มีพละกำลังมหาศาลสมกับเป็นหัวหน้าเผ่าของพวกเขาครับ โดยตอนแรกนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่ไม่น่าเชื่อ แต่ภายหลังจากที่อัมเบร่าได้ส่งทีมไปสำรวจแล้ว ทำให้พวกเขาพบ Progenitor Virus ที่อยู่ในดอกไม้นี้นะครับ ซึ่งดอกไม้นี้เป็นเป็นดอกไม้ติดเชื้อนี่เอง อัมเบร่าจึงได้บุกมาที่นี่ครับ แล้วก็ได้ทำการวิจัยไวรัสที่อยู่ในดอกไม้จนพบ Progenitor Virus นะครับ โดยตอนแรกอัมเบร่าก็ได้นำดอกไม้นี้ไปวิจัยที่ศูนย์วิจัยนะครับ แต่ก็ล้มเหลวเนื่องจากดอกไม้นั้นต้องการสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับสถานที่จริงของมัน จึงทำให้การเติบโตของดอกไม้นั้นล้มเหลว ทีมอัมเบร่าจึงได้มาตั้งศูนย์วิจัยที่แอฟริกาใต้ ซึ่งก็จะเป็นที่ที่เราเจอในเกม Resident Evil ห้า นะครับ Progenitor Virus นะครับ เป็นไวรัสที่สร้างมาเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ ให้เป็นมนุษย์ที่ทรงพลัง ให้เป็นมนุษย์ที่มีวิวัฒนาการสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งไวรัสนี้นะครับก็เอามาใช้กับโครงการ Wesker Children เป็นโครงการลับของ Umbrella ที่จะจับเด็กที่มีสติปัญญาที่สูง หรือว่าเป็นเด็กที่มี ไอ คิว สูงๆเนี่ยครับมาทดลองไวรัส Progenitor Virus นี้ ซึ่งถ้าหากว่าผลวิจัยนั้นสำเร็จขึ้นมา เด็กคนนั้นจะมีพลังที่มหาศาลมากกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับ โดยเจ้าของโครงการนี้ก็คือ Oswell E. Spencer หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Umbrella Corporation นะครับ โดย Spencer เนี่ยมีความคิดว่ามนุษย์นั้นมีความอ่อนแอครับ ซึ่งวันหนึ่งไม่นานก็จะถึงวันที่มนุษย์จะต้องกาลประวัติศาสตร์ ดังนั้นเขาจึงอยากจะพัฒนามนุษย์ให้แข็งแกร่งขึ้น โดยการเริ่มต้นนี้เขาก็นำไวรัส Progenitor Virus นะครับ เอามาฉีดกับเด็ก สิบสาม คน มีผู้รอดชีวิตเพียง สอง คนก็คือ Albert เวสเกอร์ของเราและ Alex เวสเกอร์นะครับ โดยเด็กที่ถูกจับมานะครับจะถูกล้างสมองโดยอัมเบร่าและจะถูกเปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็นเวสเกอร์ทุกคนนะครับ อย่างเช่น Albert เวสเกอร์และ Alex เวสเกอร์นี่เองครับ ตัว Progenitor Virus เองนะครับ อย่างที่บอกว่ามันจะเพิ่มพละกำลังให้มากเลย แต่มันก็จะเลือกพาหะนะครับ หากร่างกายนั้นมีคุณสมบัติไม่เพียงพอจะทำให้ร่างนั้นตายทันที แต่หากร่างนั้นมีคุณสมบัติที่เพียงพอจะเพิ่มพลังให้มหาศาลเลยครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีผู้รอดชีวิตเพียงสองคนคือ Albert เวสเกอร์และอเล็กซ์เวสเกอร์ Albert เวสเกอร์นี่ได้รับพลังอย่างที่เราเห็นนะครับในภาคต่างๆ เห็นเด่นชัดเลยนะครับ ก็คือในภาค ห้า ที่เขาสู้กับคริสและเชวานะครับ จะเห็นว่าเวสเกอร์นั้นมีพลังที่เหนือมนุษย์อย่างกับ The Matrix เลยทีเดียว ส่วนอเล็กซ์เวสเกอร์อีกคนหนึ่งที่ไปปรากฏตัวใน Resident Evil Revelation สอง นั้น เขารอดชีวิตครับ แต่ว่าเขาไม่ได้พลังวิเศษเหมือนกับเวสเกอร์ครับ สำหรับผลของ Progenitor Virus นะครับ โดยร่างกายที่มีความสมบูรณ์พร้อมจะรับ Progenitor Virus นะครับ แล้วก็ดูง่ายๆก็คือความสามารถของเวสเกอร์ครับ เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอข้อมูลเกี่ยวกับเวสเกอร์โดยตรงขึ้นมาอีกหนึ่งวิดีโอนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามารู้กันคร่าวๆก่อนดีกว่าครับ ด้วยความสามารถของ Albert เวสเกอร์นะครับ เขาได้ฉีด Progenitor Virus ที่ได้รับมาจากวิลเลียมเบอร์กิน นักวิจัยร่วมรุ่นมาด้วยกันนะครับ โดยเขาได้ฉีด Progenitor Virus เข้าตัวเองก่อนที่จะมาพบคริสหรือจิลใน Resident Evil ภาคหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ถูก ที ศูนย์ศูนย์สอง Tyrant สังหารนะครับ ทำให้เขาได้ตายไป และ Progenitor ก็ปลุกให้เขาฟื้นขึ้นมาครับ โดยหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาเป็นช่วงนั้นเองที่ทำให้เขาได้พลังทั้งความเร็วความถึก ซึ่งถือว่าเร็วมาก เร็วจนกระทั่งหลบกระสุนได้เลยครับ แม้ว่าจะยิงกระสุนเป็นชุดหรือกระสุนอะไรเวสเกอร์ก็สามารถหลบได้ครับ เรื่องของความถึกครับ คือพี่แกนี่ตอนนี้นี่กระสุนนี่แทบทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว แต่หากยิงโดนเขาก็ไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าเขาแทบจะไม่รู้สึกเจ็บอะไรด้วยซ้ำหลังจากโดนกระสุนยิง ซึ่งความสามารถต่างๆของเวสเกอร์นะครับจะไปปรากฏเยอะมากในภาค ห้า นะครับ ผมจะขอตัดออกไปอธิบายในส่วนนั้นในคลิปนั้นแล้วกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ทุกคนก็คงจะพอรู้จัก Progenitor Virus ไปพอประมาณแล้วนะครับ Progenitor Virus นี้เป็นไวรัสแรก ๆ ในเรื่องของซีรีส์ Biohazard เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้นำมาทดลองต่อจนเป็น T-Virus G-Virus T Veronica อีกมากมายนะครับ อนาคตผมก็จะหาข้อมูลมาให้ แล้วก็ทำวิดีโอออกมาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Play of the game.